สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซี คลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมิถุนหรือเมถุนนะครับผู้ที่ เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับว่าเป็นผู้ที่อยู่ในราศีมิถุนหรือเมถุนนะครับซึ่งงานดวงพลังดวงวันที่หนึ่งถึง สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับก็เป็นพลังดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ คำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้นำมาซึ่งความสำเร็จมั่งคั่งสร้างความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงกับทุกท่านชาวราศีมิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาว ราศีมิถุนนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้พลังดวงโดยรวมๆจะเป็นไปในแนวทางใดตั้งจิตอธิษฐานขอพลังขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวราทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดเมตตาสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดออกมาอ่านให้พอเป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็น ตัวตนโดยภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ก็โปรด ส่งไพ่ดีๆออกมาใบแรกให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีมิถุน ด้วยเถิด The Lover นะครับก็เป็นช่วงของการที่ เป็นความเป็นตัวตนของผู้ที่เป็นชาวราศี มิถุนเองโดยเฉพาะนะครับ ที่ไพ่ใบนี้นะครับ The Lover ก็ถือว่าเป็นไพ่ของชาว ราศีมิถุนเมหรือเมถุนโดยเฉพาะนะครับก็เป็นพลังดวงที่ท่านจะได้รับอะไรดีๆเข้ามานะครับในช่วงนี้กับคำประกาศดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประทานพรอำนวยชัยนะครับให้ท่านได้รับโอกาสดีๆแม้จะมีสภาวะของการต้องตัดสินใจต้องเลือกกับบางโอกาสบางเวลาบางสถานการณ์ก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีนะครับที่ได้รับพลังสนับสนุน จากสิ่งที่เรียกว่าอยู่เหนือธรรมชาติก็ได้เข้ามาเกื้อกูลและก็การได้รับความรักความเมตตาอบอ้อมอารีการสนับสนุนจากบุคคลรอบข้างในทิศทางที่ดีหรือพลังแห่งความรักความอบอุ่นของคู่รักคนคบอยู่ก็ตามนะครับหรือพลังแห่งความรักสามัคคีของบุคลากรรอบข้างที่ร่วมงานร่วมแรงร่วมใจกันนะครับก็ได้รับพลังที่ดีๆก็ทำให้ท่านนั้น มีสถานการณ์ของรู้สึกว่ามีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในความอบอุ่นนะครับที่มีพลังดีๆเข้ามาเสริมในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับซึ่งเป็นพลังโดย ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับ และก็สี่ไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรมั่นคงที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างความอุดมสมบูรณ์ในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในความสำเร็จนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่จะทำให้ท่านนั้น ตั้งตัวท่านเองและครอบครัวนะครับมีความบริบูรณ์พูนสุขกับการได้รับผลเงินทองทรัพย์สินเข้ามาในความสำเร็จที่เป็นความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับที่จะทำให้ท่านและครอบครัวของท่านอยู่ดีมีดีกินดีมีสุขกับความสำเร็จสังคมเปิดโอกาสนะครับให้ท่านได้สร้างในการที่จะพัฒนาในเส้นทางการงานธุรกิจของท่านนะครับให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับให้ท่านนั้นมีความ ใส่ใจมีพลังในการที่จะขยันทุ่มเทในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะสร้าง ให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและก็เป็นที่ยอมรับในทิศทางที่ดีที่สังคมนั้นในการเกื้อกูลสนับสนุนทุกผลงานทุกชิ้นงานทุกการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่มีเข้ามารับใช้กับพลังมวลชนในสังคมนะครับก็ได้รับการตอบสนองตอบรับในทิศทางที่ดีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนที่จะทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของการรับผลประโยชน์อย่างมั่นคงในทิศทางที่ต่อเนื่องนะครับ และก็สู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ไม่ต่างกันกับสี่ไม้เท้านะครับในเรือนของ ทรัพย์สินเงินทองนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นเสถียรทางความสำเร็จที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาสร้างความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ครอบครัวของท่านนะครับในเรือนของพันธุจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งมั่งมีสีสุขในการที่จะมาเติมเต็มด้วยผลประโยชน์ทางทรัพย์สินเงินทองในความสำเร็จนะครับไม่ว่าสถานการณ์ใดๆที่ให้เกื้อกูล คุณประโยชน์แก่ชาวราศีมิถุนด้วยความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคล ในครอบครัวนะครับจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับที่มีพลังแห่งความ เข้าใจ อย่างอบอุ่นมีความกลมเกลียวนะครับและก็พลังของสถานที่อะไรต่างๆนะครับ หรืออะไรที่เป็นใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพก็ให้การ พลังในการสนับสนุนอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นมีความสำเร็จจับทำอะไรก็สร้างผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่นคงอามั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับ เดอะซันนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกี่ยวกับ บุตร และก็บริวารต่างๆนะครับที่เป็นพลังที่ดีนะครับถ้าใครมีบุตรก็เป็นบุตรที่ดีนะครับในช่วงนี้ที่ให้เป็นพลังมงคลสนับสนุนผู้เป็นบุปการีนะครับหรือผู้ปกครองให้มีความเจริญเติบโตในทิศทางที่ดีลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับที่มีพลังแห่งการสนับสนุนร่วมแรงร่วมใจก็ทำให้ได้รับความสำเร็จนะครับที่ทั้งเจ้านาย และก็ลูกน้องที่จะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันในทิศทางที่ดีนะครับก็สู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับ แล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเป็นอริเป็นศัตรูนะครับจะถูกตัดจบให้สภาวะนั้นที่ได้รับผลกระทบมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะถูกตัดจบด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีหรืออะไรจะเข้ามาทำให้ ได้รับผลกระทบก็ตามนะครับปัญหาเหล่านั้นก็จะถูกตัดจบให้ราบเรียบลงไปนะครับแล้วก็ท่านจะสู่การเดินทางอย่างความเติบโตเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ราชาถือเหรียญนะครับก็ยิ่งมาบ่งบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จนะครับกับกลยุทธ์ในทิศทางที่ดี ที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับพลังของการเสริมสร้างความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นใครที่มีหุ้นส่วนก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนที่มีความแข็งแรงทางการเงินทรัพย์สินเงินทองแล้วก็มี ในการร่วมกันบริหารจัดการที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกันอย่างต่อเนื่องหรือใครที่มีคู่รักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามอะไรต่างๆนะครับก็มาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าตั้ง The Lover ขึ้นมาด้วยใบแรกนะครับก็บ่งบอกถึงใครที่มีคนคบคู่รักอะไรต่างๆนะครับก็จะได้รับพลังเข้ามาเสริมสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะมาเป็นกลยุทธ์นะครับช่วยคิดก็ได้ช่วยวางแผนช่วยให้แนวความคิดที่ดีเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ได้ด้วยนะครับซึ่งจะสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองเติบโตนะครับหรืออาจจะเป็นคู่รัก นะครับคู่ชีวิตที่มีความมั่นคงควบคู่กันไปกับชาวราศีมิถุนนะครับที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่นอกเหนือจาก หุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับก็จะ เติบโตพร้อมไปกันทั้งสองฝ่ายนะครับที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเส้นทางของความมั่งมีสีสุขอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับ แล้วก็ อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไกลในช่วงนี้นะครับที่อาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไปถึงต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้สำหรับบางท่านที่อาจจะมีโครงการ ในการที่จะทำธุรกิจอะไรของตัวเองหรือเดินทางไปรับหน้าที่นะครับในต่างถิ่นแดนไกลที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้บางท่านนะครับได้รับการพิจารณาในเรื่องของการเลื่อนความเติบโตถ้าเป็นเกี่ยวกับตำแหน่งนะครับก็อาจจะ มีไปรับหน้าที่ที่ใหญ่โตกว่าเดิมที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีหรือบางท่านก็เดินทางไปทำธุรกิจสร้างธุรกิจขยับขยายในความเติบโตในถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับที่จะ ไปสู่การ ก่อตั้ง กิจการธุรกิจอะไรเกิดขึ้นที่จะสร้างความเจริญเติบโตนะครับก็ได้รับชัยชนะนะครับปกไม้เท้าสิ่งที่จะเจริญงอกงามรุ่งเรืองมากกว่าเดิมก็คือท่านจะได้รับในสิ่งที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางไปทำธุรกิจในดินแดนไกลก็ตามก็จะได้รับความสำเร็จได้กับการส่งเสริมนะครับจาริออตนะครับก็บ่งบอกถึงการงานของท่านมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าชีพจรลงเท้า อาจจะเดินทางไปเกี่ยวกับธุรกิจของท่านในต่างถิ่นต่างประเทศหรืออาจจะไปทำ ธุรกิจอะไร ในต่างแดนนะครับไปร่วมหุ้นลงทุนกับชาวต่างชาติอะไรที่จะมีเข้ามาโดยเฉพาะธุรกิจทางด้านยานยนต์อะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านสู่เป้าหมายความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกว่าเดิมได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านได้รับชัยชนะได้รับการส่งเสริมส่งเสริมในทิศทางที่ดีสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้ท่านได้พบกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับแล้วก็ความสำเร็จนี้จะเดินหน้ามั่นคงนะครับแล้วก็บางท่านก็มีเรือนต่างนะครับไปลงทุนในต่างแดนต่างประเทศหรือลงทุนอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาที่จะทำให้ท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็เดินหน้านะครับแล้วก็ The World นะครับที่บ่งบอกถึงการขยับขยายอาณาเขตนะครับด้วยพื้นที่กว้างโตนะครับไม่ว่า ไม่ได้อยู่เพียงในที่แคบๆในจังหวัดในตำบลในจังหวัดใน บางทีก็ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศนะครับก็บางท่านที่มีขยับขยายออกไปต่างประเทศอย่างที่กล่าวนะครับไม่ว่าธุรกิจยานยนต์ธุรกิจ การท่องเที่ยวการสื่อสารอะไรที่มีการขยายตัวเติบโตหรือในเรื่องของผลผลิตทางด้านเกษตรนะครับที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่สามารถมีเกรดดีๆที่จะสะอาคัดสรรส่งออกนอกได้ในความเติบโตรุ่งเรืองนะครับก็ทำให้ได้รับโอกาสดีๆของความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับกับการขยายตัวอย่างต่อเนื่องธุรกิจทางโลกสื่อสารโลกโซเชียลนะครับที่ยิ่งได้รับการสนับสนุนกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับไปหลายๆประเทศก็ทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆของความรุ่งเรืองเฟื่องฟู ความสำเร็จของท่านนะครับไม่ได้เกิดเพียงแบบจับฉวยหรือด้วยโชคชะตาวาสนานะครับแต่เกิดจากการทุ่มเทของท่านนะครับ ที่ท่านนั้นบางท่านก็เรียกว่า เอาเวลาไปบ้าคลั่งหรือไปทุ่มเทแบบหมกมุ่นในสภาวะของการดูแลบริหาร การงานธุรกิจของท่านบางท่านมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรในช่วงนี้นะครับพอป้ายใบแรก The Lover ขึ้นมาในเรื่องของการตัดสินใจบางทีมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องธุรกิจเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับบางทีนั้นเคยทำธุรกิจสว่างๆอยู่นะครับก็จะมาเสริมเติมด้วยธุรกิจสีเทาๆด้วยที่อาจจะมีเข้ามานะครับเป็นการควบคู่เป็นการเพิ่มนะครับเพราะว่า The Lover ก็ไม่ได้เพียงเส้นทางเดียวในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับก็มีมากกว่าหนึ่งเส้นทางบางคนก็มีตั้งตำแหน่งประจำอยู่แล้วที่มีความมั่นคงรุ่งเรืองได้รับการพัฒนาเติบโตระดับ ความ เติบโตในตำแหน่งที่มากกว่าเดิมระดับเงินเดือนที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีหรือการจะมีตำแหน่งอยู่แล้วก็มีการลงทุนทำธุรกิจอะไรในความมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการตัดสินใจต่อยอดนะครับขยายความเติบโตมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้นะครับของชาวราศีมิถุนนั้นท่านจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องมากมายนะครับบางท่านอย่างที่กล่าวนะครับไม่มีไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียวในเรื่องของการเงินที่ทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบางคนก็รายได้จากตำแหน่งประจำและก็รายได้ในเรื่องธุรกิจส่วนตัวธุรกิจบางคนท่านก็ไม่ได้มีเพียงธุรกิจเดียวนะครับมีทั้งธุรกิจเดิมที่มั่นคงอยู่แล้วอาจจะมีการเสริมเติม ธุรกิจใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับหรืออาจจะมีสถานการณ์ของการ ต่อยอดที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับเป็นการเพิ่มโอกาสของการสร้างรายได้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับการส่งเสริมได้รับชัยชนะนะครับที่มีโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมว่าที่ผ่านๆมาก็ทำให้ชีวิตของท่านนะครับมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับที่ผลความสำเร็จนี้ไม่ใช่เฉพาะท่านอย่างเดียวนะครับถ้ามีลูกน้องก็คือลูกน้องที่ ได้รับผลประโยชน์เข้าไปด้วยหรือถ้าท่านเป็นลูกจ้างนะครับก็หมายถึงท่านอยู่ในการดูแลในความเติบโตของนายจ้างที่มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับที่มีการขยับขยาย ในเรื่องของการผลิตที่มีมากมายยิ่งขึ้นการให้บริการการเติบโตขยายสาขาอะไรต่างๆนะครับที่ท่านให้ได้รับความมั่นคงในฐานะลูกจ้างด้วยเช่นกันก็เป็นโอกาสของการ เติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูทั้งนายจ้างลูกจ้างหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้ปัญหาต่างๆที่เป็นอดีตศัตรูนั้นก็ถูกตัดจบลงไปแล้วก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นกับการขยายตัวอย่างต่อเนื่องที่มั่นคงนะครับก็ทำให้การเงิน เข้ามาในช่วงนี้นอกเหนือจากความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็ บางท่านหลายๆท่านนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็แล้วแต่พื้นฐานดวงของแต่ละคนนะครับบางท่านก็มีพื้นฐานดวงที่ได้มากมายนะครับส่วนบางคนถ้าบุญบารมีไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับก็ก็ ก็พอได้เข้ามาพอได้ชื่นอกชื่นใจนะครับก็ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้มาแต่ว่าไม่ใช่ว่า กำพยากรณ์ออกมาแล้วว่าท่านจะมีโชคมีลาภแล้วก็ไปทุ่มเทกับสิ่งนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางทีนั้นการไปทุ่มเทกับอบายมุขบางอย่างที่เราไปทุ่มเทจน ทำให้เราเดือดร้อนได้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าเราจะมีโชคลาภนะครับ สถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะเข้ามาให้เราได้รับโดยอัตโนมัตินะครับก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรเข้ามาให้กับเรากับพลังดวงของเราที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านไม่ต้องไปพยายามดิ้นรนนะครับเพราะยังได้ The Lover ขึ้นมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะประทานพรอำนวยชัยมาให้กับท่านได้รับสิ่งดีๆสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งในความสำเร็จการงานและก็ในเรื่องของโชคลาภนะครับที่จะมีเข้ามา อยู่ๆดีๆนะครับแม้ท่านไม่เสาะแสวงหาก็มีผู้นำมาเสนอให้ท่านถึงมือถึงหน้าบันไดบ้านนะครับไม่ต้องไปเที่ยวดิ้นรนวิ่งหาโน่นหานี่นะครับบางทีทำให้เสียเวลาทำให้เสียโอกาสของการประกอบทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรต่างๆหรือทำให้เสียเงินในรายจ่ายที่ต้องเดินทางอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแทนที่จะได้ลาภกลับเสีย เงินทองทรัพย์สินออกไปกับการจ่ายและก็การเสียเวลานะครับถ้าท่านจะมีโชคมีลาภนะครับ เพียงแต่รักษาศีลหน้าปฏิบัติธรรม นะครับก็ต้องทำคุณงามความดีคิดในแง่บวกอยู่เสมอสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดคิดบวกเพื่อ มีเมตตาโอบอ้อมอารีกับผู้อยู่รอบข้างในทิศทางที่ดีๆนะครับแล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับโชครับลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานั้นจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับคนที่คิดดีคิดบวกปฏิบัติธรรมรักษาศีลหน้าธรรมะไม่จำเป็นต้องไปเซ่นไหว้ไม่จำเป็นต้องไป ถ้าใจเราไม่สงบนะครับถึงไปอธิษฐานไปขออะไรต่างๆนะครับถ้าศีลหน้ายังปฏิบัติไม่ได้หลักธรรมห้ายังปฏิบัติไม่ได้นะครับก็ มักจะไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดานะครับเพราะฉะนั้นก็โดยหลักๆนะครับ ใจเรา สดชื่นแจ่มใสเบิกบานรักษาศีลหน้าปฏิบัติธรรมห้าก็จะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มแล้วก็มีโชคลาภนะครับมีผู้นำมาส่งให้ถึงเราได้รับถึงที่นะครับนี่ก็คือในหลักนะครับก็ เป็นแนวคิดอีกแนวหนึ่งก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคนที่พยายามดิ้นรนในการที่จะไปเสาะแสวงหานะครับที่ สูญเสียทั้งเวลาสูญเสียทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็กลับมามือเปล่าแล้วก็แถมยังเสียโชคเสียลาภอะไรไปด้วยนะครับ ส่วน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นเพราะว่า The Lover ขึ้นมาใบแรกนะครับแล้วก็เป็นดวงชะตาของท่านเองนะครับแห่งความรักที่จะมีโอกาส มีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยหรือคนที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีความมั่นคงในเส้นทางของการงานการเงินและก็เป็นผู้ที่ใจดีนะครับสายเปย์ ที่จะมีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่นะครับถ้าใครเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับมีโอกาสพบจากเส้นสายการงานที่มีเข้ามานะครับหรือบางมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานหรือไปท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะครับในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศที่มีโอกาสได้พบรักที่เป็นคู่รักที่คู่เป็นกงอาคู่กิ่งทองใบหยกที่เหมาะสมที่จะพัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับเพราะไพ่ขึ้นมานั้นทั้งการพัฒนาแห่งความรักนะครับ The Sun และก็ทั้ง The World นะครับแล้วก็ทั้งการที่จะใช้ชีวิตคู่เป็นตั้งสีไม้เท้าสิบเหรียญนะครับที่ขึ้นมาและก็โดยเฉพาะสำคัญก็คือ The Lover ที่จะได้ได้พบสบตากับใครสักคนแล้วก็พัฒนานะครับในความสัมพันธ์นี้จะได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีถ้าใครเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะมีโอกาสของความผูกพันขึ้นมานะครับแต่ถ้าใครยังไม่พบรักก็ยังต้องเสาะแสวงหาต่อไปนะครับซึ่งบางทีนั้นท่านก็หวังว่าจะได้พบรักดีๆนะครับที่ แม้นจะไม่พบรักในตอนนี้ท่านก็อยู่กับครอบครัวด้วยความสุขนะครับ มีความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองนะครับ และก็มีความสุขมั่นคงสำราญเบิกบานใจ ก็อยู่แบบโสดๆอย่างมีคุณค่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยการทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรก็มาเป็น ให้เป็น อริเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ให้กระทบในความรักความสัมพันธ์ก็ตามในช่วงนี้นะครับก็พร้อมที่จะจับมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่จะใส่ใจแก้ไขปัญหานั้นเยียวยากันออกไปนะครับให้ปัญหานั้นถูกเยียวยาออกไปแล้วก็ตัดจบอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆด้วยราบคาบปลอดภัยในทิศทางที่ดีจากการทุ่มเทและก็ได้รับชัยชนะนะครับก็ดูแลพัฒนาความรักด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับบางท่านก็เติมเต็มด้วยความหวานความโรแมนติกเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความชุ่มฉ่ำชื่นอกชื่นใจและก็พัฒนาเดินหน้าอย่างมั่นคงนะครับแต่ถ้าใครไม่มีความหวานความโรแมนติกก็ตามก็จะได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันด้วยความใส่ใจนะครับ บางคู่ก็จะมีข่าวดีในช่วงนี้นะครับที่จะมี ข่าวของการที่จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมี โอกาสนะครับเพราะว่าในเรือนของ ปุตตะนะครับที่เดซันขึ้นมาด้วยก็มีโอกาสได้รับข่าวดีๆถ้าใครรอคอยในเรื่องของการ ตั้งความหวังเอาไว้ที่จะมีบุตรมีทายาทนะครับถ้ารอคอยมาก็จะทำให้ท่านนั้นสมหวังอาจจะจบสภาวะของการรอคอยนั้นแล้วก็ได้สมหวังสมปรารถนานะครับนี่ก็เป็นโดยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ให้มี ความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ